สวัสดีค่ะ ลาวพัฒนานะคะ ตามต่อเนาะ งวดที่ผ่านมาสูตรคุณยายมานะคะ 55 นะคะ 74 55 51 ของแอดก็หลุดไปนะคะ ฝันก็หลุดเนาะ ฝันหนึ่งอะไรนะ 10 ก็หลุดนะ ตามสูตรนะคะท่านผู้ชมคะ สูตรหลุดหรือเข้ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ สรุปแล้วทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของตัวเรานะ ตามคือเก่าเด้อ ตามเลขฝันเหมือนเดิม ระวังเบิ้ลต่องวดด้วยนะคะ ระวังเบิ้ลนะคะ 11 66 นะ ใครทุนเยอะก็ยาวเลยนะคะ งวดจะมานะคะ วันที่ 22 เดือน 11 66 นะ ระวังตัวนี้ด้วยนะ กันนะคะ อันนี้ขอเป็นตัวกัน เนี่ย สามตัว ไม่ สี่ตัว อันนี้คือแอดชอบนะ ระวังเบิ้ลต่องวดเนาะ ช่วงนี้ยิ่งมาแปลกๆอยู่ พูดเยอะไม่ได้นะคะ พูดเยอะไม่ได้เนาะ ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเองนะคะ เนาะ ใครทุนน้อย ใครทุนน้อย สี่ตัวเลยนะ ระวังด้วยนะคะ เพราะว่ามาแค่นี้นะ มาสามตัวนะ มี 0 มี 1 มี 6 นะ ที่แอดจับก็มี 10 11 66 32 11 32 นะคะ ก็เน้นนี่แหละ 10 แล้วก็ 11 นะคะ ก็ขอตามหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นเลขฝันเนาะ งวดที่ผ่านมา อ่ะ ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนากันหน่อย กัน งวดนี้งวดที่ 3 นะคะ จะมาไหมเนาะ อ่ะ 11 32 นะคะ สี่ตัว ใครชอบสูตรแอด อ่ะ สูตรคุณยายขึ้นก่อน งวดที่ผ่านมาคุณยายก็มานะคะ มา55เนาะ งวดนี้คุณยายให้5และ2นะ5และ2คุณยายให้66 62 66เจอกันแล้ว เลขเบิ้ล56 12นะคะ01เอ๊ะของคุณยายก็มี01นะชนกันแล้ว54 52 23ชนแอด นะ ชน3ชุดนะ อ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะท่านผู้ชมคะสูตรคุณยายก็ขึ้นหน้าจอให้ลงเร็วนิดนึงนะคะเผื่อแอดฝันยังไงแอดก็จะมาเล่าให้ฟังนะลงเลขไปเนาะ แนวทางลาวพัฒนานะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดนิดหนึ่งด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันเนาะท่านผู้ชมค่ะ